นี่จะ พาไปกางเต็นท์นอนกันอีกแล้วนะครับผม พร้อมกับอุปกรณ์เดินป่าสำหรับผมที่ใช้นะครับว่า มีอะไรบ้าง นะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับผมมีเวลาว่างจากพักจากการปฏิบัติหน้าที่ ก็จะพามานอนแถวชายแดนเขมรเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าสำหรับผมมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ จำเป็นในการใช้เนาะ ครับ มาดูกันเลยอุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่นะครับว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ก็จะมีเป ผ้าใบกันฝนนะครับเปใช้ของทบมันยืดหยุ่นดีแล้วสายเปมันทนไม่ขาด ก็จะมีอาวุธตัว มีดเดินป่าขาดได้นะครับอย่าลืมนะครับมีดเดินป่า มันมาก ก็ชุดปฐมพยาบาลประจำตัวเรานะครับสายยางห้ามเลือด ต่างๆเนาะ เนี่ยเป็นหลักๆส่วนต่อไปก็เป็นอาหาร ส่วนที่ ชุดประกอบเลี้ยงก็จะมีเกลือนะครับเกลือนี่ใช้ประโยชน์ได้เยอะ ใช้หมักเนื้อ ปลาก็ได้ห้ามเลือดก็ได้ ดีกว่าใช้น้ำปลานะครับอาหารเขมรเนี่ย คนดูคนดอยก็นิยมใช้เกลือนี่แหละครับแทนน้ำปลาไม่พกน้ำปลา เพราะมันหมักเนื้อหมักอะไรได้นะไม่แตกไม่เหม็น ข้าวสารครับถ้าไปเยอะก็เอาไปหลายวันก็เอาไปเยอะแต่นี่ผมทดเอามาให้ดูเฉย แล้วก็พริกแห้ง สำคัญครับสำคัญพริกแห้งมะนาว สำคัญกว่าพริกสดเพราะมันไม่เน่าเก็บไว้ได้นานนะครับ เวลาจะกินอะไรเผ็ดก็เด็ดพริกแห้งกินได้เลยไม่ต้องลำบากตำ สำหรับผมนะ ไปก็มี ยาฆ่าเชื้อครับยาฆ่าเชื้อที่สำคัญมากต้อง40 ดีกรีขึ้นไปครับ เอาไว้ กำจัดมาลาเรียไล่มาลาเรียเวลาเราไปดื่มน้ำทานในป่าหรืออะไรฝนมันชะล้างมาเยี่ยวหมูมั่งอะไรมั่ง ได้ครับเยี่ยวดีนะครับ ขอให้เป็น40 ดีกรีขึ้นไป จะมีประโยชน์มากนะครับมีประโยชน์ ใช้ขับเยี่ยวอะไรเวลา พักผ่อนหรือนอนหรืออะไร ตอนต่อไปก็ ผมก็จะเป็นลวดสะดุด ไว้ทำลวดสะดุด เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำลวดสะดุดไว้เวลาตั้งฐานลาดตระเวนในป่า เวลากลางคืนจะไปวางลวดสะดุดป้องกันสัตว์ร้ายป้องกันฝ่ายตรงข้าม มันจะเป็นการแจ้งเตือนเรานะครับ ไว้ใช้แบตเตอรี่2ก้อนแล้วก็ สายไฟแล้วก็อุปกรณ์ แสวงเครื่อง ถ้ามีโอกาส พาไปกางเต็นท์นอนเนี่ยผมก็จะทำลวดสะดุด นะครับการทำงานให้ดู แล้วก็ล็อกแซกของผมล็อกแซก ซื้อเองส่วนตัวครับใบนี้250 บาทก็ใส่ได้เยอะอยู่ คล่องตัวดีเหมือนกัน มีประโยชน์ครับ ถ้าหน้าฝนก็อย่าลืมถุงพลาสติกถุงขยะก็ได้ครับเอาถุงขยะ ติดตัวไปแล้วก็ห่อพวกเป พวกเสื้อผ้าที่เราอยากไปเปลี่ยน จะได้ไม่เปียกฝนเพราะหน้าฝนโอกาสเดินตากฝนมันก็มีนะครับ ชุดกันฝนมันเกะกะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไป กางเต็นท์นอนในป่าและชายแดนเขาพระวิหารแล้วก็ วางลวดสะดุดให้ดู นะครับลวดสะดุดดู ว่า มันจะเป็นยังไง แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร โอเคครับผมไปกันเลย ครับนี่เราเดินทางเข้าสู่บ้านเสาธงชัยครับสมรภูมิอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ชายแดนด้านเขาพระวิหาร ก็มาถึงแล้วครับ พื้นที่ปลูกเป นอนวันนี้ไม่ได้เน้นให้ปลูกเปนอนสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาเน้นการทำกับดัก หรือลวดสะดุดเวลา กลางคืนสมมุติว่าเป็นกลางคืนหรือ เวลาเรากาง เต็นท์หรือนอนป่าในยุทธวิธี ในพื้นที่ สีแดงพื้นที่ล่อแหลมครับพื้นที่ชายแดนเพื่อป้องกัน ข้าศึกเข้าหาเราหรือสัตว์ร้ายเข้าหานะครับ เต็นท์ก็กางง่ายๆเหมือนเดิมครับ เริ่มต้นมีอะไรอย่าง ก็สมมุติว่าที่กลางป่าแล้วกัน ชายแดนเนาะและนี่ก็อยู่บ้านเสาธงชัยนะครับภูผาหมอก จะขึ้นไปเนินเขาไม่ได้เพราะพักแล้วเดี๋ยว จะเกิดการเข้าใจผิด จาก ทหารเขมรเนาะจากฝ่ายตรงข้าม จริงๆเราไม่สนใจแล้ว ไปเดินหาที่ที่ว่าจะวาง กับดัก วันนอนในนี้ครับ พื้นที่ที่เราจะเข้าไปครับสมมติว่านู่นเป็นหน้าแนวของเรา เราจะต้องวางพื้นที่ที่เราคาดว่า ฝ่ายตรงข้ามจะเข้ามาหรือสัตว์ร้ายจะเข้ามานะครับ เราไปวางดักโดยใช้ ลวดสะดุด ก็จากธรรมชาติมากจากแสวงเครื่องก็มั่งนะครับ ว่า ยุงเริ่มออกแล้ว ใช้พื้นที่สวนยางเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ป่ายางเท่านั้นแหละ ไม่ค่อยมีพื้นที่ ให้ ใช้สอยครับตีนเขานี่ก็ยังเป็นป่ายางพาราหมดแล้วนะครับ แต่อนุรักษ์ก็ยังให้ใช้อยู่ แล้วเราดูเรื่องทำเล อาจจะใช้ตรงนี้ก็ได้สมมติ ตรงนี้นะครับ ทำเพื่อเป็นแนวทางครับแนวทางในการ สำหรับคนที่ เดินป่าหรือลาดตระเวน รับหน้าที่รัฐตชด.ทหารพรานก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ครับว่า อะไรยังไง อ๋อผมใช้ตรงนี้ดิ เอาต้นนี้โยงกับต้นโน้น ใช้เถาวัลย์โผล่นี่โยง โอเคครับขอเวลาทำ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เราทำลวด สะดุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้ กรธรรมชาติโดยใช้เถาวัลย์ไม้โยงจริงๆต้องทำที่แคบมากกว่านี้อย่างเช่นตรงนี้ได้ครับมันเป็นทางบังคับ ถ้านอนในป่าจริงๆครับใช้เส้นทางบังคับ ว่าการคัดเสียเห็นหรือจะใช้ลวดเอ็นก็ได้ครับว่ากลางคืนมันมองไม่เห็นอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเถาวัลย์ไม้อย่างนี้ก็ ให้ใช้วันต่อวันนะครับเพราะกลางคืนว่ามันจะไม่เหี่ยว โยงมายัง แบบนี้ นี่จะ ไว้กับและต่อวงจรไว้ซึ่งเราจะซ่อน สายไฟจริงๆต้องซ่อนสายไฟซ่อนอะไรไว้ดีครับกลางคืนก็ช่าง ไว้เพื่อไม่ให้เขาตรวจการเห็นนะครับ อันนี้เราสาธิต ให้ดูเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก ครับ ก็นอนในป่า ใช้ลวดเพื่อป้องกัน สัตว์เข้ามาหรือเพื่อเป็นการเตือนพวกเรารู้ตัวว่ามี ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาหรือสัตว์ร้ายบุกเข้ามานะครับ ซึ่งตชด.ทหารพราน เขาก็จะใช้กัน ปกตินี่ก็ อยากทำจริงๆต้องเก็บสายซ่อนสายอะไรไว้ดีๆ ระบบงานพอแฝงข้ามเดินมาเตะ จะทำให้ลวดมันดึงเถาวัลย์ดึงสลักให้หลุด นี่หลุดออกไปไหม หลุดออกวงจรมันจะทำงานครบจะมี อันนี้ทำให้ระบบไฟฟ้าทำงานครบมันก็จะเกิดการแสวงเครื่องมันช็อต สว่างหรือเสียงแสงแล้วแต่เราจะทำมันก็จะ ทำงานขึ้นนะครับ ไม่มีอะไร ให้ดู ก็เป็นเทคนิค ง่ายๆนะครับในการทำลวดสะดุด ขอให้ต่อวงจรครบ ก็พอนะครับเพราะมันจะทำงานสมบูรณ์ต่อเมื่อแบตเตอรี่ดี วงจรครบ ก็สามารถช่วย เตือนภัยเราได้นะครับ ช่วยเตือนภัยได้ หรือทำเป็นระเบิดก็ได้อะไรก็ได้ช่วยในการเตือนภัย ไม่อยากให้เน้นให้เห็นแสงหรือความรุนแรงนะครับ จึงไม่ใช้ พลุส่องสว่างจึงทำให้ดูเบื้องต้นนะครับคร่าวๆดู มันเป็นเทคนิคง่ายๆของทางทหารเรา ทหารพรานเราครับตชด.จะใช้บ่อย โอเคครับบรรยากาศก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ